ผีและวิญญาณจะมีจริงหรือไม่ไม่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญที่ทุกคนควรต้องรู้คือ บาปบุญคุณโทษนั้นมีอยู่จริง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องส่องผี
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ EP นี้นะครับช่องส่องผีของเรามาอยู่ที่สะพานพุทธความตั้งใจเราตั้งใจมาพิสูจน์เกี่ยวเรื่องของคนที่กระโดดน้ำตายเสียชีวิตที่สะพานพุทธนะครับคือความตั้งใจคือเรา อยากจะในเรื่องของการปลดปล่อยวิญญาณให้เขาพ้นจากความทุกข์แล้วก็มาพิสูจน์ว่าเราเชื่อว่า
ค่ะ
มีคนเขาเล่าว่าคนที่ ฆ่าตัวตายเนี่ยเขาต้องฆ่าตายซ้ำเดิมที่เดิมผูกคอตายก็ที่เดิมที่เดิมโดดน้ำก็โดดที่เดิมเวลาเดิม
ค่ะ
อย่างเงี้ยจริงๆใช่ไหมเรน
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราช่องส่องผีเตรียมตัวพิสูจน์นะครับตั้งใจเพื่อให้เป็นข้อคิด ฉุกคิดสักนิดนึงว่าก่อนทำอะไรที่มันไม่ใช่แค่จบแค่ชีวิตเรา
ค่ะ
มันมียาวนาน เอาแค่เรามาถ่ายตรงเนี้ย เราก็ได้คุยกับน้องๆเดี๋ยวลองถามน้องๆก่อนทางนี้กล้องตามมาครับ น้องเจนนะครับนี่คือเราเล่น ROV กับเพื่อนอย่างเงี้ยมาเป็นประจำ
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ตรงม้านั่งแล้วทีนี้ก็คุย
มานั่งตรงนี้นะ
ใช่แล้วคุยไปคุยมาหนูเห็นเหมือนกับแบบว่ามีคนอะกระโดดลงมาแต่มันเป็นหางตาแล้วหนูก็เลยหยุดคุยกับเพื่อนแล้วก็หันไปแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรกับใครแล้วกลับมาก็เลยบอกกับ เพื่อนว่าเออเนี่ยเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเพื่อนบอกจริงเหรอเจอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนั่งอยู่แล้วก็แบบไม่กล้ามองขึ้นไป กลัวผี
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีคนกรี๊ดอะไร
ไม่มีค่ะทุกคนนั่งเล่นเกมแต่ว่าหนูนั่งแบบหันหน้าเข้ามุมนั้นพอดีแล้วก็แบบเห็น
ก็คือหนูนั่งตรงนี้แหละ
นั่งตรงนู้นตรงนู้น
อ๋อนั่งตรงนู้นน่ะแล้วหันหน้าเข้า
ใช่หันหน้าเข้าสะพานพอดีค่ะ ก็เลยแบบเห็นแล้วก็แบบก็ตกใจนะเพราะเราเห็นอยู่คนเดียวอะแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกว่าเออเราเห็นจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยก็บอกเห็นจริงแล้วแบบเออน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
มีข่าวว่าเจอศพด้วย
ประมาณ ใช่ค่ะเป็นศพลอยมาแต่ก็ไม่ได้อะไรเขาก็มาเก็บไปปกติติดแค่ตรงนี้เฉย
เห็นจริงๆเห็นคนโดดจริงๆหรือว่าหางตาเป็นวิญญาณคิดว่า
ๆหนูว่าเป็นวิญญาณมากกว่าเพราะมันเป็นสีดำแล้วมันร่วงลงมาพี่มันร่วงลงมาเลยอะแล้วเราก็แบบหยุดชะงักกับเพื่อนอย่างเงี้ย หยุดคุยกับเพื่อนไปเลยอะแล้วแบบก็เงียบก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่าให้ฟังกันที่บ้าน
โอเค ขอบคุณมากครับเล่น ROV ต่อไป ตอนนี้เดี๋ยวให้เรนนี่พูดหน่อยขณะที่เราบันทึกภาพเนี่ย เรนบอกว่าเห็นคนเตรียมตัวจะกระโดดอยู่แล้วบนสะพาน
ค่ะ
ภาพที่เรนเห็นอะไรบ้างครับตอนนี้เล่าให้ฟังหน่อยของวิญญาณ
คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะ อายุน่าจะประมาณ ไม่เกิน25แน่นอน เป็นวัยรุ่นอะแล้วก็มัดผมเหมือนน้องผู้หญิงคนนั้นนะคะ มัดผมแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ปีนขึ้นไปบนราว แล้วก็กระโดดลงมาจากน้ำค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ส่วน เนี่ยค่ะ
ตรงไหนฮะอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็กระโดด
ตรงกลางสะพาน
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้ตุ่มลงไปค่ะ
พอยเตอร์ไม่ได้เอามาวันนี้
แล้วก็ ถัดไปหน่อยค่ะเป็นผู้ชาย
อย่าเล่นอยู่ตรงนี้เพื่อนๆจะได้เห็นด้วยอ่ะยังไงเป็นผู้ชายยังไงครับ
ค่ะ เป็นผู้ชายอะค่ะลักษณะเหมือนแบบ น่าจะมีอายุแล้วนิดนึงอะค่ะไม่น่านิดอะค่ะ เรนมองเห็นจากทางไกลๆอะเหมือนเขากำลังจะกระโดดลงน้ำอะค่ะ แต่ว่าเหมือนเขารออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้อะค่ะน่าจะยังไม่ถึงเวลากระโดดของเขาอะค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเวลาประจำของเขา
โอเค
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
เขาต้องกระโดดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เลนสื่อสารนะเขาได้ไหมหรือว่าตอนนี้สื่อสารไม่ได้
ก็สื่อสารได้ค่ะแต่ว่าเขาเป็นวิญญาณที่แบบเต็มไปด้วยความทุกข์ แล้วก็ความเสียใจแล้วก็ขาดสติค่ะ ซึ่งเขาก็ร้องขอความช่วยเหลือแบบรุนแรงมากเลยอะค่ะ
เขาร้องอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยค่ะหมุดโผล่หัวอยู่ในน้ำกันเต็มไปหมดเลย
โอ้เต้นสิ่งที่ภาพที่เลนเห็นกี่คนครับ กี่ดวงครับกี่ดวงวิญญาณ
ตอนนี้ประมาณน่าจะ ประมาณ โอ้เดี๋ยวนะ น่าประมาณ20-30อะค่ะ
ที่นับยากเพราะว่าเขาดำผุดดำว่ายถูกไหมหรือ
เขาขึ้นมาเป็นแค่หัว แล้วก็บางคนก็โบกมือโบกมือเหมือนแบบ คืออย่างนี้นะพี่บ๊วยเชื่อเรื่องตัวตายตัวแทนใช่ปะ
ยังไง ยังไงครับเลนมันอยู่ไหน
พี่บ๊วยรู้จักคำว่าตัวตายตัวแทนไหมคะ
ยังไง
เขาก็จะเอาตัวตายตัวแทนไปทุกปี
อ๋อ
หนึ่งวิญญาณที่สิงสถิตจะดึงวิญญาณไปทั้งหมด5ดวงต่อ1ดวง หรือ10ดวงต่อการตายตัวแทนครั้งหนึ่งอะค่ะ
ใครจะเป็นเหยื่อของเขาครับ
ก็คนที่หมดกรรมคนที่มีเคราะห์หรือคนที่มีบุญสัมพันธ์หรือคนที่ เดินผ่านเนี่ยค่ะแล้วเขาสามารถสิงหรือว่ากำโดนจิตโดนใจได้คนเหล่านั้นจะเป็นพวกแบบ คนที่ป่วยอยู่หรือคนที่จิตว่าง หรือคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตหรือว่าไม่มีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บ๊วย
เดี๋ยวนะคะทำไมต้องเป็น5ดวงหรือ10ดวงในกรณีนี้คือถ้าเขาเอาครบตามจำนวนเขาจะได้ไปผุดไปเกิด
เขาเชื่อว่าเขาจะได้ไปเกิด
อ๋อเป็นความเชื่อของตัววิญญาณเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นความเชื่อของเจ้าที่ที่นี่อะค่ะ
ผมนึกถึงแบบ
อ๋อ
ระบบเครือข่ายเลย นึกแบบนั้นเลยมาดูแล5คนหาคนมา
คือผู้ชายคนนั้นนะคะที่แต่งตัวโบราณอะ ตอนสร้างตอม่อสะพานแล้วเขาถูกตำลงไปอยู่ใต้สะพานอะค่ะเขาเป็นเจ้าที่ที่นี่ แล้วเขาเป็นคนสั่งให้ผีทั้งหลายอะเอาตัวตายตัวแทนไปทุกปีอะค่ะ
ผู้ชายคนไหนครับ
ผู้ชายที่อยู่สะพานตรงกลางอะค่ะ
อยู่ตรงไหนฮะตอม่อที่เราเห็นอันนี้ตอม่อแรก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนครับ
เนี่ยค่ะเขายืนมองเราอยู่อะค่ะอาจารย์ เขายืนลอยจากน้ำอะค่ะ
อันนี้นี่คือสาเหตุที่ทำให้คน มากระโดดน้ำตายที่นี่ด้วยหรือเปล่าคะ
อืมใช่ค่ะ
แสดงว่าเป็นต้นกำเนิดของการที่คนโดดน้ำตาย
เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้แค่ว่าผู้ชายคนนี้เขาสังเวยชีวิตเพื่อเฝ้าสะพานเนี้ย แล้วเขาก็จะต้องเอาบริวารเอาตัวตายตัวแทนไปแล้วเขาก็ต้องหาคนไปเรื่อยๆให้มากขึ้นก็เท่ากับมากกว่าจำนวนที่เขามีอยู่เขาอ่ะมีทั้งหมด5ปีหนึ่งเขาต้องคูณ5ไปเรื่อยๆอะค่ะ
โอ้โห
คูณ5คูณ2แล้วแต่เท่าที่เขาสามารถหาเหยื่อได้อะค่ะ
เราขึ้นไปคุยกับเขาบนสะพานได้ไหมมีโอกาสไหม
เลยไม่รู้ว่าเขาจะคุยไหมเพราะเขาไม่ใช่วิญญาณปกติเขาเป็นอมนุษย์อะค่ะพี่บ๊วย
โอเค วันนี้เราจะมีโอกาสได้สื่อสารกับวิญญาณบ้างไหมครับ มีโอกาส
มีโอกาสอยู่แล้วค่ะเพราะตอนนี้วิญญาณเขารอเราเพียบเลยค่ะ ต้องอย่าทำจิตให้มันว่างค่ะต้องแบบ
อ๋อ
พุทโธเสมอต้องมีสมาธิต้องมีแบบพุทธคุณในใจเพราะอย่าให้ปล่อยว่างปุ๊บวิญญาณวิ่งเข้าสิงเลย
แทรกความคิด
เขาจะเข้าสิงแล้วเขาจะให้เรากระโดดตกน้ำไปเลยค่ะ
เอาเราลงไป โอ้โห
บางคนกระโดดลงมาจากโดดลงมาในน้ำอ่ะยังไม่รู้สติเลยรู้อีกทีตัวเองเป็นผีไปแล้วอ่ะ
อืม
ไป เราขึ้นมาถึงสะพานแล้วครับ ตามประวัติที่นี่นะครับ สะพานพุทธสร้างในสมัยรัชกาลที่ 7นะครับแล้วก็
ไม่ สร้างเมื่ออะไรนะคะ
ประดิษฐานมาเมื่อกรุงเทพมีอายุ150 ปี
ฉลองกรุง 150 ปี2475
เดี๋ยวเราจักรยานเชิญเลยครับพี่ จักรยานเชิญเลยครับ ขอบคุณครับ
สรุปว่า
2475นี่คือช่วงที่เปลี่ยนแปลงการปกครองพอดี
ใช่ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ใช่ที่ เปลี่ยนจาก สมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบบประชาธิปไตยนี่แหละ
สะพานพุทธเนี่ยสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยโดนระเบิดครั้งหนึ่งขาดเลยตรงนี้
ขาดกลางเลยเนาะ
ขาดกลางเลยแล้วก็มามีการบำรุงรักษาซ่อมขึ้นมาใหม่แล้วสะพานนี้สามารถที่จะเปิดได้เวลามีเรือใหญ่ผ่านเนี่ยสามารถเปิด
ในสมัยอดีตปัจจุบันนี้ไม่มีการเปิดแล้ว
สองฝั่งในสมัย จริงๆจะเปิดจริงๆก็เปิดได้แต่ว่าน่าจะไม่เปิดละ
โอเค
ผีทำไมเวลากระโดดน้ำต้องถอดรองเท้าด้วยวะ
เราจะก้าวเข้าไปนะครับไปดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง เล่นกับแหม่มเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่สงสัยว่าทำไมผีเวลากระโดดน้ำถึงถอดรองเท้าทำไมเขาถึงไม่ใส่รองเท้ากระโดดลงไปในน้ำเลย
ก็เหมือน เล่นสงสัยใช่ไหมก็เหมือนแบบคือ
เดี๋ยวไปนะ
พี่บวยตอบไง
เหมือนเวลาจะโดดตึกบางคนก็ต้องถอดรองเท้าแล้วก็โดด
เฮ้ย จริงเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะนี่พี่ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปถามด้วย เราไปถามผี
เออ
เออเนาะ
ใช่ค่ะเราไปถามกันเถอะ
ถามผีดีกว่า แกรู้ไหมว่าถ้าสมมติว่าผีตายโหงเนี่ยถอดรองเท้าแล้วก็โดดลงไปในน้ำใช่ป่ะแล้วผีมันจะห่วงรองเท้ามากเลยอะ
เออเออเออเข้าใจค่ะ
แล้วถ้าใครเอารองเท้ามันไปมันไปตามถึงบ้านเลยอะ
จริงป่ะ
จริงพี่บวย
อ๋อที่สงสัยนี่คืออันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ในเมื่อห่วงมันไม่เอาไปด้วยงงไหม หรือ
อ๋อ
แล้วมันมีผีบางตัวนะตามหารองเท้าไม่เจอเหมือนกระโดดลงไปในน้ำแล้วตามหารองเท้าไม่เจอมาถามเลยว่ารองเท้ามันหายไปไหน
อ้าว
โอ้ บางทีเจอแค่ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งหายนั่งนั่งร้องไห้หารองเท้าตัวเองไม่เจออะ
เหมือนเด็กมั้งเด็กที่โรงเรียนล้างก็
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆกันนะคะ
แบบรองเท้าอ่ะ ใดๆรองเท้าหายไปไหน
อืม ก็แปลก
เลนดูตรงนี้ให้หน่อยครับเมื่อกี้เราอยู่ตรงโป๊ะ มุมที่เรา detect ได้
ค่ะ
ที่ detect ได้เนี่ย เดี๋ยวไฟฉายมานี่มา ช่วยดูหน่อยนะครับมุมที่เรา detect ได้ตรงนั้นน่ะ
พี่ไม่ต้องแรงมาก
เขายังอยู่จุดเดิมหรือไม่นะครับ
อ๋อไม่ค่ะเขามาหาเรานี้ตรงนี้แล้วค่ะ
เนี่ย มาหาเราแล้วนะ
เขาอยู่ข้างหลังอาจารย์เจมส์แล้วค่ะ
โอเค
เมื่อกี้เห็นอยู่นะ
ค่ะเขามากับเราแล้วค่ะ
เห็นไหมครับ
เมื่อกี้เห็นแต่เห็นแวบๆ
เขาอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยว detect หน่อย
เนี่ยค่ะอยู่ตรงข้างหลังอาจารย์เจมส์นะคะ เนี่ยค่ะช่วงเนี้ยค่ะ
ไม่มีกล้อง
ครับครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าตรงเนี้ย
detect ได้ไหม
มันมีผีรุ่นพี่เป็นเจ้าถิ่นต้องระวังตัวให้ดีนะอาจารย์อะไรเงี้ย
เขาบอกอย่างนี้เหรอครับ
เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงธง
เอาไม่เป็นไรค่ะมันหนัก
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้มียืนอยู่ตรงไหนบ้างอะคะที่เขากำลังจะกระโดดอะค่ะ
ผมไม่เก็บไปเดินข้างใน
กำลังพามาค่ะแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวพลาดมา
พี่เจน detect ได้แล้วบอก
ตรงนี้หนึ่งที่ค่ะ
ตรงนี้
อะไรนะคะ
เป็นผู้หญิงค่ะเขาทำท่าแบบนี้แล้วเขาก็เหยียบขึ้นไปสะพานแล้วก็กระโดดลงไปในน้ำค่ะ แล้วก็ถอดรองเท้าไว้ตรงเนี้ยค่ะ
นี่ก็อีกหนึ่งศพ
ใช่ค่ะนี่หนึ่งศพ
detect ได้ไหมครับ
อาจารย์ลองเทคดูค่ะ
ได้ป่ะ
นี่ไงคะ
โอเค
อันนี้คือเขายืนบนแล้วเขากำลังโดดค่ะแล้วเขารอเวลาอยู่อันเนี้ย
โอ้นี่ยืนข้างบนแล้วโอ้ที่เลนบอกเลย
อันนี้รอก่อนนะยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวเป้งเมื่อไหร่ค่อยกระโดด
เราคุยเขาได้ไหมเลน
ค่ะ
เลนถามเราว่าทำไมเขาถึงโดดอ่ะ
คุย เขาบอกว่าเขาเสียใจเรื่องความรักค่ะ เขาผิดหวังเขาอายุยังไม่ถึง18เลยพี่
ฮะ
อายุยังน้อยอยู่เลยอะค่ะแต่เขา
ทำไมเขา เหมือนเขาปีนธงอยู่นะตอนนี้
ไม่ค่ะคือเขายืนอยู่ตรงนั้น
ยืนอยู่ตรงนั้นโอเค
แล้วเขายืนรอที่จะกระโดดลงไป
ครับ พี่เจมส์
ถ้ามันเป้งปุ๊บก็คือเขาก็ตกลงไปในน้ำแล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่กระโดดใหม่อีกทีหนึ่ง
แพนมา นี่ใกล้เวลาเขายังครับ
ยังไม่ใกล้เวลาค่ะ
เขาจะโดดเมื่อไหร่ครับประมาณ
ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆค่ะดึกอะค่ะพี่
เลนสัมผัสได้ไหม
คือเขาก็โดดเวลาเดิมไหมครับ
กดเวลาเริ่มเป๊ะ
ทุกวันเขาจะเวลาเดิมเป๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเขาต้องถอดรองเท้ากระโดดน้ำ
นั่นแหละเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะกระโดดแล้วนะคะ
เฮ้ยจะกระโดดแล้วเหรอ
นี่คือเขาทำท่าเหมือนเขาจะกระโดดค่ะ
อยากเห็นตอนกระโดดอ่ะ
นี่คือเขาทำท่าเหมือนเขาตายในน้ำเลยนะอาจารย์ตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เขาต้องการให้เราดูมากกว่าว่า
เขาแต่งตัวยังไงครับเจเลน
ใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดธรรมดาค่ะเสื้อยืดสีก็แบบขาวเก่าๆหน่อยค่ะ
สภาพแบบนี้เราสื่อสารกับเขาได้ไหมครับ
เขาแต่ร้องไห้อะพี่บ๊วยหนูเครียดคุยกับคนร้องไห้คุยไม่รู้เรื่อง เราไปต่อดีกว่าไหมคะ
เฮ้ยมีเลนมีเจออ่ะ
เนี่ยตรงนี้เลย
อันนี้คือเป็นรายที่สองแต่ว่าลุงคนนี้ไม่ได้อะไรมากค่ะ ลุงคนนี้อยู่มานานแล้วคอยจับคนโยนลงไปในน้ำอะค่ะ
คอยจับคนโยนลงไปในน้ำ
คอยจับแล้วนะครับ
ใช่ค่ะคอยจับคน
เหี้ย
คอยจับคนโยนลงไปในน้ำ
เกิดอะไรขึ้นพี่เจมส์
ก็กล้องมันหลุดแต่ว่าใช้มานานแล้วนะไม่เคย ผมว่าใช้มานานมากแล้วก็
ไม่แปลกคือเขามาปัด
มาเสียวันนี้
อย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้เลนเห็นว่าเขาปัด
มาเสียวันนี้
ใช่ค่ะหนูเห็นเขาปัดหนูไม่ได้ใส่ร้ายเขานะเขาทำจริงๆ
โอเคเนี่ยเห็นอยู่ในที่ธงเนี่ยมีไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้เป็นคุณลุงที่เขามาปัด
อ๋อลุงใจเย็นอย่าเพิ่งแกล้ง <laughs> โอ้ย
ทำไมเขาต้องปัดนะครับเลน
คือเหมือนเขาคิดว่าแบบ อาจารย์หลบหน่อยค่ะ
เชิญครับ
รับเกือบไม่ทัน
ต้องยังไงดีอาจารย์
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมได้อยู่แล้วไม่มีปัญหามันแค่วันนี้เอง
ไม่เป็นไรเขาปัดทำไมเลน
เขารำคาญนะคะเหมือนเรามาลุกล้ำ
ส่องเขาอยู่นั่นแหละ
กวน
ที่เขามาวุ่นวายอะไรกับการทำงานของเขามามันเป็นองค์กรนะอาจารย์พี่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ๋ออันนี้เขาทำกันเป็นองค์กรเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็เหมือนมีหน้าที่ตกเหยื่อ
ลุงคนนี้เป็นหัวหน้าที่อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะที่คอยจับผีโซนนี้
โอ้
เหมือนใครมาแบบ เครียดร้องไห้ดราม่ามีปัญหาชีวิตสอบไม่ผ่านวิววิวก็ พูดกล่อมใส่หูเลยว่ากระโดดเถอะกระโดดเถอะกระโดดลงไปเลยแล้วความร้องไห้แล้วจิตหลอนของคนนั้นอ่ะมันทำให้มองเห็นว่ามีคนบกลงไปข้างล่างมันเป็นการสะกดจิตอย่างหนึ่งอะค่ะ
ลุงทำทำไมครับ
มันเป็นภารกิจของเขาไงคะ
แล้วรู้ไหมว่ามันสร้างเวรสร้างกรรมให้เขารู้เขาทราบไหมครับ
เขาไม่สนใจหรอกค่ะพี่บ๊วยเขาต้องการไปเกิด เขาไม่สนใจหรอกค่ะว่ายังไงเขาสนใจแค่ว่าเขาจะต้องหาวิญญาณให้ครบ100 ดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โคตรโหดเลย
อาจารย์โลกวิญญาณมันโหดกว่านั้นเยอะ
ลุงเชิญเลยครับ อะไรครับ
โลกวิญญาณมันทารุณแล้วมันโหดกว่าที่เข้าใจเยอะค่ะ
โอ้ยนี่ตรงชาติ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 
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
เยอะค่ะไม่ใช่น้อยเยอะมากค่ะ
นี่เราเจออีกแล้ว
คือจริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ
เล่นหินประมาณกี่วิญญาณครับ
เอาให้หนูนับเลยนะ ยืนล้อมเราตอนนี้20
โอ้
อ๋อรอบเรา20
ใช่ค่ะที่เรารู้สึกอึดอัดหายใจไม่คล่องแล้วรู้สึกแบบ
รู้สึก
เหนื่อย
กระสับกระส่ายตัวเนี่ยค่ะร้อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อึดอัดหน่อยหายใจไม่เต็มที่ ก็เนี่ยเขารวมเราอยู่ตอนเนี้ย
ถ้าเป็นคนที่จิตใจไม่ได้เข้มแข็งสติไม่ดี
ก็วิญญาณที่ตามเลยเนี่ยอยู่ตีนสะพานนู่นเองค่ะต้องถอยหลังกลูกลับไปที่เดิมอ่ะไม่ใช่หน้าที่ของมึงพูดอย่างเงี้ย
เชิญครับ
เหมือนแบบถ้าใครไม่ใช่วิญญาณเจ้าถิ่นก็ขึ้นมาไม่ได้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะบางคนนี่คือไม่ได้กระโดดนะ พลัดตกลงไปเฉยๆก็มีค่ะนักท่องเที่ยวต่างประเทศ นี่ค่ะตรงกลางเลยค่ะ ผู้ชายฝรั่งอ้วนๆเลยค่ะ
โอ้
โอ้ยเมื่อกี้เป็นพัดเลยอะ
โอเคแล้ววันนี้คุ้มแล้วคลิปนี้เยอะ กลัวไม่ได้ตอนนี้สมใจแล้ว
พี่เจมส์ต้องถือไว้ด้วยแหละพี่เจมส์ไม่งั้นเนี่ยตกอีกแน่เลยอะ
โอ้
โอ้โ
โห
เยอะมากเยอะมาก
ห
อยู่ตรงนี้นะ
ตอนนี้เรา
เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะ
เห็นตรงหัวเลนอ่ะ
ใช่ค่ะเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ
พี่เจมแพนก็ไม่ให้เขาอยู่โอ้ยโอ้นี่สองนี่สอง
อันนี้คือใครอะคะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมเขาอยู่ตรงธงชาติอ่ะ
คือเขาไม่ได้อยู่ตรงธงชาติแต่เขากอดดังนั้นแล้วลมมันแรงมันทำให้ตัวเขาพัดไปพัดมาเพราะเขาไม่ได้บุญ เขาไม่สามารถกำหนดพลังของตัวเองให้ยืนอยู่กับที่ได้
เขาคือใคร
มันเป็นตำแหน่งที่เหมาะในการกระโดดด้วยแหละ
เขาคือใครอะคะ
เขาเป็นวิญญาณที่ฆ่าตัวตายที่นี่ค่ะที่ตายมานับแบบนับ60 ปีอะ
ผู้หญิงผู้ชายคะ
เป็นผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย
อันนี้เป็นฝรั่งต่างประเทศอะค่ะที่ตกลงไป
ฝรั่งด้วย
คือเราก็จะคุยว่า ให้เลนลองคุยกับ วิญญาณดูนะครับเพื่อที่จะ เหมือนเป็นธรรมทานเพื่อที่จะบอกว่าการฆ่าตัวตายมันทุกข์ทรมานมากแค่ไหนเราอยากจะรู้โลกหลังความตายเป็นยังไงนะครับ เลนก็เลยอยู่ก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นคุยคนนี้ดีกว่าแล้วเราก็ดีเทคเห็นด้วยนะครับ